Gen Z วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแซ่บๆของ Gen Z กันครับว่ามีอะไรบ้าง
แซ่บแค่ไหนนะคะ มาฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับออฟธีรยุทธ์ครับ
สวัสดีค่ะ หน่องสุกัญญาค่ะ เราสองคนนะคะ จากรายการกลัวทำไมคนขายประกัน ไม่ต้องกลัวเรานะ <chuckles>
ยังไงครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Gen Z กัน
ใช่เห็นวันวันก่อนอะพี่ในฐานะที่ก็ไม่เกือบจะ Gen Z แล้วล่ะ <chuckles> อีกนิดนึงเนาะ
อันนั้นน้องอันนั้นน้องอันนั้นน้อง
ขอใช้คำว่าเกือบ <chuckles> ใช้คำว่าเกือบดีกว่า อ่า วันก่อนพี่ก็นั่งรถไฟฟ้าใช่ป่ะ แล้วไป
ไปไหนไปไหน
ไปสยามไง ก็คืออยากจะเป็นวัยรุ่นกับเขาบ้าง ก็ไปสยาม แล้วก็ช่วงที่เราลงจากรถไฟฟ้าใช่ไหมมันจะมีบันไดที่คนจะต้องแบบอ่าในเรื่องที่คนจะเยอะๆ
อือหือ บันไดเลื่อน ช่วงนี้คนแน่น
ใช่ใช่ปรากฏว่าก็เหลือบไปเห็นน้องคนหนึ่งอะเนาะ
อ่าฮะ
หน้าเขาเกือบจะคว่ำตกอยู่แล้วอะคิดในใจคุณพระช่วงแบบวัยทำงานละ
อ๋อแต่หน้ายังเด็กอยู่
วัยน้องทำงาน หน้ายังเด็กอยู่โอ้ยเดี๋ยวนี้วัยวัยเขาเรียกวัยทำงานเนาะก็ช่วงที่จบใหม่ๆเนาะหน้าเขาก็ยังอยู่ใสๆอยู่เนาะ
ทรงผมเขาก็จะสไตล์โอป้าโอป้าหน่อยใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเนี่ยทรงทรงผมก็จะสั้นๆน่ารักน่ารักแบบนี้แหละ <chuckles> ใช่ใช่แล้วก็พี่ก็เห็นเขาเหมือนจะตกบันได
แบบ เกาหลีเกาหลีหน่อย อ่า
เออจะโชคดีที่ว่าแบบเขาแบบ
ตกบันไดหรือว่าหกล้มบันไดเลื่อนหรือว่ายังไงครับ
น่าจะสะดุดนั่นแหละ
อ่าอ่า
เออสะดุดนั่นแหละเกือบจะหน้าคว่ำแล้วอะไรเงี้ยแต่โชคดีเนาะที่มีคนแบบคอยได้อะไรเงี้ย
อ่า
ถามอันนี้นะจากใจนะตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าน้องเกิดเป็นอะไรขึ้นมาตรงตรงนั้นน่ะน้องมีอะไรคุ้มครองหรือเปล่าในฐานะที่เราเป็นตัวแทน <laughs> มันแวบขึ้นมาในหัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ความหมายของพี่หน่องก็คือว่าอ่าบางทีอ่ะอย่างเขาเพิ่งเริ่มทำงานเนาะก็ไม่รู้ว่าผ่านโปรหรือยังประกันกลุ่มของบริษัทให้หรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ ยังให้หรือยังอ่ะปกติผ่านโปรสามเดือนหรือวะ
ใช่ใช่ครับผมไม่แน่ใจสามหรือหกเดือน
เออ เออเออใช่
อันนี้ก็คือขายของเลยใช่ไหมครับ
ขาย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  <chuckles> ขายจริงใช่
ขายให้ Gen Z ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ Gen Z ครับผมว่าประกันเนี่ย Gen Z เนี่ยเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือเปล่าแต่จริงๆในในในมุมมองของคนขายประกันนะอย่างออฟอะออฟก็มองว่าจริงๆอะจำเป็นทุก
อืม
Gen นั่นแหละ
จริงจริงทำเป็นจริงตั้งแต่เจนน้อยๆเลยก็ได้นะ
ใช่ถูกต้องจริงๆเอาว่าตั้งแต่แรกเกิดแหละ
ใช่ใช่
สังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ประกันสุขภาพของเด็กเนี่ยเบี้ยค่อนข้างที่จะสูง
ใช่
แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเคลมปริมาณการเคลมของเด็กอะครับผมตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยอ่าครับผม
ก็สูงเหมือนกัน
จนถึงหกขวบถึงสิบขวบเนี่ยเคลมแน่น
ก็สูงนะก็สูงเข้มแน่นเอียดเลยอะปีอะ
อ่าครับผม จนบริษัทประกันเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทประกันอาจจะปวดหัวนิดนึงหรือเปล่าอาจจะต้องปรับผงปรับแผน
เออ ใช่ใช่
มีการแบบว่าเปลี่ยนแบบประกันใหม่นี่นั่นโน่นเพื่อที่จะให้มัน
อืม คือในตัวบริษัทประกันเองต้องบอกว่าไหวไว้วะไหวหรือเปล่า
เพราะว่าเคลมบ่อย
อาใช่เคลมบ่อย
แต่วันนี้หัวข้อของเราก็คือเราจะมาพูดถึง Gen Z จริงๆอ่ะจำเป็นนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นทำงาน
อืม
จนถึงวัยเกษียณ
อืม
อ่าวัยเกษียณเราพูดไปแล้วถึงตั้งแต่งวดที่แล้ว
เราต้องเราต้องพูดถึงแล้วว่าอ่าถ้าเกิดน้องเกิดอุบัติเหตุปุ๊บสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยที่น้องต้องมีคืออะไร
ก็ประกันนั่นแหละครับผม
ประกันก็ต้องเป็นอุบัติเหตุเนาะอันดับแรกเลยต้องเป็นอุบัติเหตุใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ารักษาพยาบาลมัน
อ่าใช่ อ่า
ไม่ไม่ใช่หลักพันแล้วเนาะมันอาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆกรณีที่เกิดอุบัติเหตุอะไม่ว่าใครหรอกครับผมคือสิ่งแรกที่เจ้าหน้าที่ต้องต้องพาปฐมปฐมพยาบาลก่อนอันดับแรกใช่ไหมครับผมแล้วเขาก็ต้องเลือกโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
อืม อืม ใช่
เดี๋ยวนี้นะครับผมเอ่อกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินพวกเนี้ยจริงๆถามว่าดีไหมก็ดีแหละเขาก็จะมี
อืม
ยูเซป ให้เจ็ดสิบสองชั่วโมงเข้ารักษาที่ไหนก็ได้แต่พอหลังจากเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วเนี่ยโรงพยาบาลนะครับถ้าเป็นเอกชนนะเขาก็จะต้องดูก่อนแหละว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างเขาก็จะส่งต่อไปสิทธิ์ของประกันสังคมบ้างสิทธิ์ของบัตรทองบ้างก็ว่ากันไปแต่กรณีที่ถ้าเกิดว่าอ่า
อืม อืม
Gen Z หรือว่าอ่าจริงๆอะทุก Gen นั่นแหละครับผมถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุพวกเนี้ยครับผมอ่าก็สามารถที่จะรักษาต่ออย่างเคสของพี่น้องอย่างเงี้ยครับผมน้องเกิดเหตุที่สยาม
อา
โรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้สยามที่สุดคือที่ไหน
น่าจะเป็นสุขุมวิทไหม
โอ้ไม่ใช่ละ
<laughs>
อันนี้มุกใช่ไหม
มุกมุกมุก
โรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้สยามที่สุดเพลินจิตไปนิดนึงก็คือบำรุงราษฎร์
อืม บำรุงราษฎร์
บำรุงราษฎร์เนี่ย
บำรุงราษฎร์นี่ขออุบไว้ก่อนเลยเนาะค่ารักษาพยาบาลนี่อุ๊บ
อ่าอย่างถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งเนี่ยขนกันไปแต่ต้องต้องใช้คำว่าขนนะรถ ambulance พาไปที่บำรุงราษฎร์เนี่ยครับผมโอเคแหละก็อาจจะใช้ ยูเซป ได้ทีเนี้ยก็ต้องมาต่อกันว่าถ้าเกิดว่ามันมันหนักแล้วก็อาจจะต้อง
อืม อืม
admit ที่นั่นเนี่ยอ่าทางโรงพยาบาลเขาก็ต้องดูแล้วว่าเอ๊ะคนไข้มีสิทธิ์อะไรบ้างอ่ามีพวกประกันอุบัติเหตุไหมค่ารักษาเท่าไหร่หรือว่าประกันสุขภาพไหม
อาใช่ อืม ใช่ เพราะว่าหลังจากอุบัติเหตุเราก็ไม่รู้ว่าน้องต้องมีการรักษาอะไรต่อเนื่องอีกไหมถูกเปล่า
ใช่ใช่ครับผม
อืมเป็นค่าใช้จ่ายเนาะ
เอาว่าทุกเจนน่ะจำเป็นประกันสุขภาพจำเป็นประกันอุบัติเหตุจำเป็น
อีกกรณีหนึ่งไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะ
อ่า
แต่ทุกวันนี้เราก็เห็นข่าวแล้วเนาะ อายุน้อยๆก็ป่วยเป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นกันสารพัดเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ย
อืม
น้องๆอะบางคนอะเขาก็คิดว่าเฮ้ยเขาก็ยังไม่เป็นหรอก
อืม
แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวเองอะถูกเปล่าค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงแล้วก็เป็นภาระครอบครัวแล้วอะ
อ่าอันเนี้ยจุดเนี้ยถูก
อันเนี้ยน้องออฟคิดว่า ประกันตัวไหนที่จะช่วยอะไรแบ่งเบาภาระเขาได้บ้าง
เคเด็ก Gen Z อะครับคือเขาก็อาจจะเพิ่งเริ่มทำงานรายได้เขาอาจจะยังไม่ได้เยอะมากก็เหมือนที่รู้ๆกันแหละครับว่าสิ่งแรกที่ควรจะทำประกันก็คืออย่าให้เกิน
อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้
อืม อืม
น้องอาจจะไม่ได้แบบมีรายได้เยอะมากอาจจะเจียดมาเขาอาจจะมีสวัสดิการประกันกลุ่มของบริษัทแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าเกิดว่ามีสวัสดิการประกันกลุ่มของบริษัทแล้วก็ทำพวกประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงไว้ก็ได้เบี้ยไม่แพงเลยครับ
ใช่ อืม เบี้ยไม่สูงมาก
ขนาดลูกค้าอายุสาม สิบ สี่สิบ อ่า ทำแค่กรณีที่ อ่า ตรวจเจอโรคร้ายแรงพวกเนี้ย เบี้ยไม่ค่อยแรงเท่าไร พวกเนี้ยก็
อืม
ก็ช่วยได้
ช่วยได้อาหรืออาจจะเป็นเรื่องของประกันตัวสุขภาพไว้
อา
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดถึงตัวสุขภาพอะ พี่ไปเจอเคสหนึ่งเป็นน้อง ๆ พี่ผมอยากได้แบบค่าห้องสูง ๆ อะ พี่ก็บอกไปว่า เอ๊ะ แต่ค่าห้องสูงอะ ค่ารักษาพยาบาลมันจะน้อยนะ
อืม
เขาบอกไม่เป็นไร ผมอยากได้ค่าห้องสูง ๆ อันนี้ออฟคิดยังไงกับเรื่องนี้ เออ ในฐานะคนขายประกัน
จริง ๆ ต้องบอกว่าลูกค้าทุกคนแหละอยากได้ค่าห้องสูง ๆ
<laughs> ใช่
เป็นเรื่องปกติอาครับผม
เออ
แล้วถามว่าค่าห้องสูง ๆ เนี่ยมันจำเป็นไหม?
ถามว่า ถ้าถามตัวแทน ตัวแทนบอกว่าไม่จำเป็น แต่ค่ารักษาจำเป็นกว่า แต่ในความรู้สึกของเขาคือ ค่าห้องสูงมันก็ทำให้เขาสามารถนอนรักษาในโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงได้เออ
อ้าว แล้วค่ารักษาล่ะทีเนี้ย
นั่นไง คือประเด็นเขาไม่ได้มองค่ารักษาไง คือประเด็นคือเขามองที่ค่าห้อง ยิ่งค่าห้องสูงเขาก็สามารถนอนห้อง วี ไอ พี นู่นนี่นั่นได้ อะไรอย่างเงี้ย ความสุขสบายของเขา อะไรเงี้ย แต่เขาไม่ได้มองถึงค่ารักษาว่าที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขา เราเข้ารักษาอะไรงั้น
อืม พูดให้ลูกค้าฟังเลยครับผมว่า
อืม
จากสถิติการส่งลูกค้าเข้าโรงพยาบาลมาเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลจำเป็นกว่าค่าห้อง แค่นี้เอง
จำเป็น
แต่ถามว่าลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Gen ไหน เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าแล้ว เราก็บอกไปหมดแล้ว
อา อืม
อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง อาจจะต้องให้ลูกค้าเจอด้วยตัวเอง
ใช่ แต่จริง ๆ แล้วแผนค่ารักษาพยาบาลน่ะ มันก็มีแผนหลาย ๆ แผนที่รองรับค่ารักษาเนาะ แต่ค่าห้องมันอาจจะน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณไปโฟกัสค่ารักษาน่ะ แผนพวกแผนเหมาจ่ายตอบโจทย์ลูกค้าได้ค่อนข้างดีเลยแหละ
แต่จริง ๆ หลัง ๆ อ๊อฟไม่ค่อยเจอลูกค้าซีเรียสเรื่องค่าห้องสักเท่าไร
ใช่
ค่อย ๆ อธิบายให้เขาฟังว่า มีหลาย ๆ เคสที่ส่งเข้าไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ค่าห้องอะไม่ใช่ประเด็นสักเท่าไรหรอก
ใช่
แต่ที่จำเป็นจริง ๆ เนี่ย ก็คือค่ารักษาพยาบาล
อืมค่ารักษาค่ารักษาพยาบาล
ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง
อ๋อ ถ้าพูดถึง Gen Z
อือฮึ
ก็จะต้องนึกถึงการท่องเที่ยว เพราะว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ อา เขาก็ต้องชอบเดินทาง
อืม
ชอบไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไปต่างประเทศ
ประกันเดินทางใช่ไหมครับ?
ประกันเดินทาง ใช่ ออฟคิดว่ามันสำคัญยังไงกับน้อง ๆ Gen Z บ้าง
อืม จริง ๆ ก็ ก็ย้อนไปหัวข้อเดิมเลยครับผม
<laughs>
อ่า ประกันเดินทางจำเป็นทุก Gen แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Gen ไหน คุณจะไปประเทศไหน ยิ่งประเทศแถบอเมริกา ยุโรป พวกเนี้ย เขาจะซีเรียสเรื่องประกันเดินทางมาก
อือฮึ
บางประเทศคือถ้าคุณไม่มีประกันเดินทางเนี่ย วีซาออกให้ไม่ได้ จริง ๆ ต้องบอกว่ามีหลายเคสหลายกรณีมากเลยนะครับที่ลูกค้าไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม อืม
แล้วประกันเดินทางมีครับผม แต่น้อย เดี๋ยวเขาจะมีแผนว่า ค่ารักษาเริ่มต้นที่ตั้งแต่
อา
หนึ่งล้านจนถึง
ใช่
สิบห้าล้าน ยี่สิบล้าน
อืม
ร้อยล้าน ก็ว่ากันไป แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกอะไรที่
ถูก ๆ <laughs> แผนที่แบบว่าน้อย
อา อันนั้นไม่
ๆ นิดหนึ่งอา
อามีมีไว้ดีกว่าไม่มี
อะไรอย่างเงี้ย มีแบบไม่มี
แต่ถาม
แต่ถามว่า ดีไหม ก็ดี เพราะมันต้องมีไว้ดีกว่าไม่มีถูกเปล่า
อืม แต่พอเกิดเหตุจริง ๆ เนี่ย อาจจะต้องอยู่ใน ไอซียู นาน ๆหลาย
อืม
ๆ วันพวกเนี้ยครับ ค่ารักษาค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอ พอเวลาเกิดเหตุแบบเนี้ย ค่ารักษาหลาย
อืม
ๆ ล้าน อย่างเงี้ย ตามข่าว อันนี้เราพูดตามข่าวความจริงเลยนะครับ
เอออาใช่อืม
คือส่วนใหญ่ก็จะมาเรี่ยไร
เออ ขอรับบริ จาค
มันก็จะย้อนไปว่าคือแบบทำไมไม่เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะออกเดินทางเพราะว่าจริงๆแล้วอะครับเบี้ยประกันเดินทางถูกมากแต่ว่าให้ความคุ้มครองที่ค่อนข้างที่จะเยอะเบี้ยพันห้าถึงสองพันถึงสองพันห้าพวกเนี้ยเพราะว่า
คิดนิดหน่อย อืม
Gen Z เด็กสมัยใหม่อะเรียนจบใหม่อะจ่ายได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าเบี้ยมันไม่ได้แพงมากมันไม่ได้แพงเวอร์พันกว่าบาทจริงๆอะค่ามือถือน้องๆหลายๆคนอะอ๊อฟมองว่าแพงกว่าเบี้ยประกันเดินทางด้วยซ้ำมีไว้แล้วเราออกเดินทางไปต่างประเทศพวกเนี้ยเราอุ่นใจแน่นอนเวลาที่เราเจ็บป่วยมาครับผมหรือเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินต้องอยู่ในไอ
อา ใช่ อืม อืม
ซี ยู พวกเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องเป็นภาระผู้ปกครองอ่าอันนี้คือส่วนที่จำเป็นไม่ใช่ว่าแบบโอ้เกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งต้องอยู่ในไอ
อืม อืม
ซี ยู สิบห้าวัน
เออไปสิบห้า วัน เดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ถึงเดือนหนึ่งเนี่ยต้องมาขอเรี่ยไรจากทางเมืองไทยห่รือพ่อคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องแบบเป็นภาระรับผิดชอบกับการที่น้องๆเนี่ยจ่ายแค่สองพัน
ใช อืม ใช่ค่ะ
สองพันห้าไม่เกินเนี้ยก็คือถ้าเรามีค่ารักษาที่เพียงพอสิบห้าล้านยี่สิบล้านค่ารักษาพยาบาลโอเคพ่อแม่เราสบายใจละอ่าค่าส่งเรากลับมาด้วยอันเนี้ยจำเป็นเพราะว่าหลายตังค์เหมือนกันนะครับเท่าที่เคยได้ยินมา
สองพัน อืม อืม ถ้าน้อง ๆ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
อ่าครับผม
บางคนเนี่ยพ่อแม่ก็อาจจะทำประกันไว้ให้แล้ว ถูกเปล่า ไม่ว่าจะเป็นประกันเงินออม
อืม
หรือจะเป็นประกันสุขภาพ อะไรอย่างเงี้ย เริ่มจากดูแผนประกันที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำไว้ให้ สมมุติว่าถ้าดูแล้ว อ๋อ ยังขาดตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อเติมเข้าไป อย่างงี้ก็ได้เนาะ
อาอันนี้จริงเคยได้ยินแบบนี้กับพ่อแม่หลายๆคนเหมือนกันนะที่เขาซื้อไว้ให้เด็กๆเนาะตอนที่แบบลูกยังเด็กคือก็นั่นแหละก็ก็อย่างที่เห็นว่าก็คือซื้อไว้ให้ตั้งแต่สมัยเรียน
อา ใช่ๆ แล้ว อืม สมัยเรียนแต่
เริ่มเรียนพวกเนี้ยแต่จริงๆอะเด็กๆเขาก็ไม่รู้แล้วพ่อแม่ก็อาจจะไม่ยังไม่ได้บอก
ใช่ ไม่รู้ ใช่เพราะบางทีบางแผนมันเก่ามาก ๆ ค่ารักษาพยาบาลมันอาจจะน้อย น้อง ๆ บางคนก็อาจจะเข้า เติมเข้าไปก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่เขาซื้อให้แต่ว่าเราไม่เคยป่วยเลยช่วงเด็ก
อืม ใช่
อาอาจจะเป็นไปได้
ไม่แม้กระทั่งที่จะแบบเปิดกรมธรรม์ดูว่า จริง ๆ แล้วกรมธรรม์นั้นน่ะมันคือดูแลอะไรเราบ้าง
อา
อะไรอย่างเงี้ยเออ
นั่นแหละ พวกนั้นน่ะถ้ามีอ๊อฟว่าถามคุณพ่อคุณแม่ดูก่อนก็ได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเคยซื้อประกันอะไรไว้ให้บ้างไหมเราขึ้นมาศึกษาดูก่อนก็ได้อ่าถ้าเกิดว่ามีแล้วมีน้อยก็สามารถเพิ่มเติมได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองว่าเฮ้ยมันมีเพียงพอแล้วก็อาจจะเอาไว้ก่อน
อืม ซื้อมาให้ไหม อา ใช่ ใช่ เพิ่มเติมเข้าไป ก็เอาไว้ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าดูเป็นตัวอื่นที่น้องเริ่ม
ยังไม่มี อา
เริ่มทำงานแต่ว่าอาจจะต้องโอ้โฮเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ใช่ว่ารายได้จะน้อยนะบางคน
ใช่ อืม ใช่บางคนก็สตาร์ตก็สามสี่หมื่น
ต้องบอกว่า
ก็มีนะเออ
อาเพราะว่าประกันที่ทำใหม่อะครับผมพวกเนี้ยมันอาจจะเอามาช่วยในส่วนของในเรื่องของการหักลดหย่อนภาษีได้
อืมอืม แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีน้อยมากนะที่เด็ก ๆ บางคนคิดว่า เฮ้ย เก็บเงินสดดีกว่า แต่มันก็มีนะ แล้วก็พอเวลาเราป่วยแล้วค่อยเอาเงินตรงนั้นน่ะมารักษา เออ น้องน้องอ๊อฟน้องอ๊อฟคิดยังไงกับเรื่องนี้?
จริงๆ
อืม
จริงๆก็ไม่ผิดคือแต่ละคนความคิดก็ไม่เหมือนกันอะเนาะเท่าที่เห็นส่วนใหญ่เวลาที่เจ็บป่วยอาจจะเป็น
เออ
คนมีชื่อเสียงแล้วหลังๆไม่มีชื่อเสียงนะครับผมเวลาที่เขาเจ็บป่วยอ่ะสุดท้ายบางทีก็เห็นออกมาเรี่ยไรขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมวงการอะไรพวกเนี้ย
อา อืม อืม อา หลาย ๆหลาย ๆ ข่าวที่เราเห็นเนาะ
ส่วนตัวออฟนะออฟมีความรู้สึกว่าศักดิ์ศรีบางทีมันก็จำเป็นนะครับบางที
อาๆใช่
เราป่วยทีนึงเราต้องไปเรี่ยไรเหรอคือมันยังไงอ่ะคือบางทีอ่ะการที่เราเจียดเงินนิดนึงเหมือนที่ทั่วโลกเขาบอกว่าเจียดออกมาแค่สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะเอามาทำประกันเพื่อคุ้มครองพวกเนี้ยอ่ามันก็สบายใจกว่า
อืม อืม ใช่ อืม จริง ๆ แล้วคือเรามีเงินเก็บไว้ก็ดีถูกเปล่าล่ะ แต่เวลาเราเจ็บป่วย คือเราต้องเอาเงินก้อนใหญ่ก้อนนั้นที่เราเก็บออกมาเนาะเอามารักษาตัวเองอะเนาะ
อืม ก็หมดไง
มันก็หมดไง
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเสียน้อย
เสียยาก เสียมาก เสียง่าย
อ่าถูกนั่นแหละครับผมง่ายๆเลยจริงๆอ่ะมันไม่ได้พิสดารอะไรกว่าประกันรถยนต์เลย
อา ใช่ เออ ใช่
วันนี้คุณขับรถออกไปนอกบ้าน
อืม
คุณไม่มีประกันรถ
ใช่
รถชน
ทำไงอะ
ข่าวเยอะแยะ
ทำไงอะ
สองแสนสามแสนค่าซ่อมแต่เบี้ย
จ่ายเองไหมอะ <chuckles>
เบี้ยประกันเท่าไหร่อ่ะ
ได้ประกันหลักหมื่น
เออ
บางทีไม่ถึงด้วยซ้ำ แค่หลักพัน
เออจริงๆมันคิดง่ายๆแค่นี้เองจริงๆก็เลยอยากจะบอกน้องๆ
อืม
Gen Z ว่าจำเป็นนะครับผมประกัน
จำเป็นนะ จริง ๆ แล้วมันคืออย่างที่เราเคยพูดกันทุก ๆ ทุก ๆ วีกอะเนาะว่ามันจำเป็นทุก
อืม
ๆ Gen นั่นแหละ ไม่จำเป็นเฉพาะแค่ Gen Z เท่านั้นเอง อะไรเงี้ย ทุก Gen เลย ตั้งแต่เด็กน้อยเลย เกิดมาก็คือจำเป็นแล้ว ประกันน่ะคือจำเป็นที่สุด อะไรเงี้ย อืม
เห็นใจพ่อแม่ไงครับผม
เห็นใจพ่อแม่ <chuckles>
เวลาที่ป่วยหนักๆมาก็จะได้ไม่เป็นภาระของสังคม
เดี๋ยวถ้าวันนี้คิดว่าเราสองคนประโยชน์นะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ หรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไง น้องๆที่มีความคิดเห็นอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะ รบกวนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
ครับสำหรับน้องๆเด็กรุ่นใหม่นะครับผม Gen Z ที่ดูรายการเกี่ยวกับประกันแล้วถ้าเกิดว่าสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆ Gen Z เด็กรุ่นใหม่สนใจเรื่องการเงินการลงทุนอย่าลืมแวะเข้าไปอีกรายการหนึ่งนะครับผม Money Story ครับผมอันนั้นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่จะไม่เหมือนกัน
ใช่ ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ
ตัวแทนไม่ใช่ผีอย่าลืมทักพวกเรามานะครับ
ทักไลน์มาก็ได้ค่ะ Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าทางช่อง YouTube ของเราก็ได้นะคะ ถ้าไงวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี
แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ